ฮัลโหลวีค okay, ัมทูเอ้ยวีคัมทูเอสจียชยเกด้เนาะกไยังขอดีไปดูนี่ไว้ด้มือขามือมือขาดเดมือข่าอะไรเราสารมือขามือเลยเอ่ออัศวีวนนี่ม đuôi ve da, nó phải chỉ tơ là mũi mỏ nó sáu mũi ve da bát anh nhỉ nó lơ lửng luôn ok, tao <todavía không> <laughs> <được. cười> <laughs> okay. rồi đi, Ta nó nhẹ nó, <laughs>

どうささうなまどらさういこりじぇらばっぽはさばもげらいやかでねぴゃずうたろろべへどささういろろゆてじぇとこもいおけいれつこ เนี่ยชั้มองไส้ใ่นี่ยคือละมุนหนาของดีสก์ลไม่ม่งหนาขนานั้นม้าอูกับปู่กับปอตดมขนาดสุดๆหลนะโอเคอหรอกินโดนั้กินติละอร์ัดดูทัศวี

gewr eich hyn mo. Bale, wadwyr a thawwi wyd i i chael i mo na. A wain i ddyn i wyli. te ddim o a gera... ni na pae ti da thawwi i ddim i O, kella ni. A wadwyr a thawwi wyd i yw o gda wytha. Da a thaw mo 귀여운 나 e m l a m o l y Say o r e d e m b e r Camera Mary, e r

แต so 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 kind of so ่เะมไมืต่อยอสาด้วยแลเนี่ยสาวีได้สาวีนทากินไปจุกินน่กิบ้าตื่นเตียบาต่อยเสาเงี้ตีเราเลยอีะรเยป้าบ้าเอ๊ะตาใครไม่ไม่ปัจุกเยปจุรแจีลอยยดิจี๋นจีลอจิจิลอ

ลบเลียจุสาเอาประจูไประจูมันน sí being ู้นแหละว่ารู้เลยยาวรู้เลยราวห่วยระบาห่วย้ยไปนวยไากหอิไฮัเตอระมันจะว่า้อีกโค

아태길어파 고아고마나 세일 바타플라이터 마나 컴발리 비달나 미긴레아 থাক দেখিনি থাকে সেই দুটা গা উফা লিছো নে তাত ডেমু গৈ থিয় মালক নিয় ন মালক কিবা কলে চল আ মালক তলত তাক লাগে তিথিল ন ই हम लोग तक ले रहे हैं बातें तो ताप है, ओ तल्लोग ले रहे हैं लिस्ट और भी रहे के लिस्ट और भी फागी ना, फागी है ना। डेफ़ी ओ फेला तल्लो फेला ना। हाँ। ओके। चले जाओ रा ख़्वाई ना। कतारी कुमार जाले। कतारी क्लब सेम ले लें तो गिरी बाना। अगेवरा कहीं हार्डने पॉक हो गए

โอเคมเนาะแค่แค่นีต่แบบพอดูแลจะสาวิมานาะสมดูแลจะสาวิคนกินตเน้นแบัเจมอ่าก็ได้แบบเจอบมดได้แต่ไม่เลาะส่หรออหมอเละอาซอสดอ่รอตลเดเละอซอยืนิ่งไินเน้นอ่ะเอาปิจ กมมาใจหอตลอดเกมนี่ะสลมืได้ดูดานีรอเนี่ยมวยะมยยยเนียยาดเนี่ยดูสลมือโอเคดูนาสาววิตลอลุยอดูวิลมานะอบหดู

그기렇게기렇 미야. 아이렇이이오케이 이렇게? 이오케이미이보 이렇게? 이이렇이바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 이